สวัสดีครับชาวเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทรรศนะฟุตบอลมาฝากกันเช่นเคยครับก็จะเป็นเกมในคอนเฟอเรนซ์ลีกสี่คู่นะครับและลีกวันของอังกฤษอีกหนึ่งคู่ครับเราเริ่มกันที่คอนเฟอเรนซ์ลีกก่อนครับเกตเฮดจะพบกับทางด้านแบนทีทาวน์ครับเกตเฮดนั้นเล่นมาห้าเกมหลังสุดครับก็แพ้ไปสามและเสมอสองนะครับส่วนแบนทีทาวน์ชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งครับคู่นี้ผลงาน head to head นั้นถือว่าแบนทีทาวน์นั้นดีกว่าเล็กน้อยครับแม้ว่าอันดับจะต่างกันเยอะครับแต่ว่าเกมนี้ครับเชื่อว่าแบนทีทาวน์นั้นแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนครับก็น่าจะดีพอที่จะบุกมาเสมอกับทางด้านเจ้าถิ่นเกตเฮดได้ครับคู่นี้น่าจะเสมอกันครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่ต่อมาก็จะเป็นลอชเดลครับที่จะเปิดบ้านพบกับบอสตันยูไนเต็ดครับทางด้านลอชเดลชนะมาสี่เสมอหนึ่งครับจากห้าเกมหลังสุดครับส่วนบอสตันชนะสามแล้วก็เสมอมาสองครับผลงานก็เยี่ยมเหมือนกันครับแต่ถ้าดูตารางคะแนนนะลอชเดลอันดับที่เจ็ดนะครับส่วนบอสตันอันดับที่ยี่สิบสามครับเป็นรองบ๊วยอยู่นะครับเกมนี้ก็เชื่อว่าลอชเดลนั้นก็น่าจะโชว์ความแข็งแกร่งครับและความเหนือกว่านะครับเอาชนะทางด้านบอสตันไปได้สองต่อศูนย์ครับคู่ต่อมาครับฟิลจะเปิดบ้านพบกับซัตตันยูไนเต็ดนะครับฟิลเป็นทีมที่อยู่อันดับที่ยี่สิบสองของตารางครับเจอกับซัตตันยูไนเต็ดอันดับที่สิบสามนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผลงานของฟิลห้าเกมหลังสุดครับพวกเขาชนะมาสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้มาสองเกมหลังสุดส่วนทางด้านซัตตันยูไนเต็ดครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้มาสามนะครับคู่นี้ก็เราบอกว่าผลงานระยะหลังค่อนข้างจะสูสีครับอย่างไรก็ตามซัตตันยูไนเต็ดด้วยผลงานโดยรวมที่ดีกว่าเชื่อว่าพวกเขามีดีพอที่จะบุกมาชนะฟิลได้ครับสองต่อหนึ่งครับคู่ต่อมาครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างอาร์ชิงแชมป์นะครับจะพบกับทางด้านวิลสโตนนะครับซึ่งอาร์ชิงแชมป์นั้นก็ชนะหนึ่งแล้วแพ้มาสี่ครับจากห้าเกมหลังสุดส่วนวิลสโตนนั้นก็ชนะสองเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สองครับผลงานโดยรวมแล้วถือว่าก็ไม่ดีกว่ากันไปเท่าไหร่นะครับคู่นี้อาร์ชิงแชมป์นั้นอยู่ที่แปดของตารางครับส่วนวิลสโตนอยู่อันดับที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเจอกันในเกมนี้ก็เชื่อว่าทางด้านเจ้าถิ่นครับอาร์ชิงแชมป์ก็จะอาศัยความได้เปรียบในบ้านครับเอาชนะวิลสโตนไปได้ครับสองต่อศูนย์คู่สุดท้ายเป็นลีกวันของอังกฤษครับเป็นลอตเทอร์แฮมครับพบกับวีคอมวันเดอร์เลอร์นะครับเวลาเดียวกันตีสองสี่สิบห้าลอตเทอร์แฮมชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับจากห้าเกมหลังสุดครับส่วนวีคอมชนะหนึ่งเสมอสองนะครับแล้วก็แพ้มาสองครับผลงานถือว่าพอๆครับในห้าเกมหลังสุดครับคู่นี้ก็มองว่าวีคอมนะครับจะเป็นทีมเยือนก็ตามครับแต่พวกเขามี head to head ที่ถือว่าดีกว่าลอตเทอร์แฮมนะครับเกมนี้มาเยือนก็ไม่ได้เสียเปรียบไหนมากครับน่าจะจบลงการเสมอกันครับหนึ่งประตูหนึ่งสำหรับเกมนี้ครับคู่นี้ก็ขอเชียร์ทางด้านวีคอมนะครับนี่ก็เป็นห้าคู่ของวันนี้ครับ